สถานีวิทยุโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่อง 3 ร่วมกับ 360 องศาเอ็นเตอร์เทนเมนต์จำกัด ผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัว เสนอ จุดประกายความคิดเติมพลังชีวิตสร้างแรงบันดาลใจ กับปอดร.วีรินทิรานาทองบ่อจรัสใน Veerin Inspires สวัสดีค่ะ ท่ามกลางปัญหาต่างๆมากมาย สติปัญญาและกำลังใจเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่งนะคะ วันนี้ Veerin Inspires ขอชวนท่านผู้ชมมาปลดพลังงานลบเพิ่มพลังงานบวกด้วยกันนะคะ ร่วมสร้างแรงบันดาลใจโดย ซอสหอยนางรมตราแม่ครัว หากเราอยากมีความสุขสุขภาพกายใจแข็งแรงและประสบความสำเร็จในชีวิต เราต้องใช้วิธีปลดพลังงานลบออกไป เพิ่มพลังงานบวกเข้ามาให้มากขึ้นค่ะ เอ๊ะ แล้ววิธีที่ว่านี้ต้องทำอย่างไร อ๋อ ต้องใช้เทคนิคกฎแรงดึงดูดค่ะ กฎแรงดึงดูดเป็นแนวคิดที่มีมานานแล้ว หากเรานำมาปรับใช้อย่างถูกต้องและสร้างสรรค์ ก็จะก่อให้เกิดความคิดเชิงบวก ช่วยดึงดูดความสำเร็จในด้านต่างๆ เข้ามาในชีวิตได้ ทั้งการงานการเงินความรักและสุขภาพ ห้ามใช้กฎแรงดึงดูดผิดวิธีเด็ดขาดเลยนะคะ เช่น คิดและทำในสิ่งที่ไม่ดี เพราะจะก่อให้เกิดพลังงานลบ ดึงดูดแต่สิ่งร้ายๆเข้ามา ผลก็คือความล้มเหลวในชีวิตนั่นเองค่ะ ดังนั้นย้ำบอกตัวเองเสมอค่ะว่า เราเป็นคนดีคิดดีทำดี ต้องเจอแต่สิ่งที่ดี เรื่องดีๆ คนดีๆ เข้ามาในชีวิตอย่างแน่นอน มาเริ่มใช้กฎแรงดึงดูด และพิสูจน์พลังงานบวกด้วยตัวคุณเองในวันนี้ เพื่อก้าวสู่ความสำเร็จไปด้วยกันนะคะ แล้วเราจะกลับมาเอ๊ะ อ๋อ กันใหม่ใน Veerin Inspires สวัสดีค่ะ สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัว